มา อยู่หันเพิ่นก็ให้ดีอยู่ตั่ว
วันที่สามสิบเอ็ดกลับมาพ้อกันอีกพี่น้องเด้อ
ปู่รวยแล้วมหาโชคมหาทรัพย์
วันที่สามสิบเอ็ด
ไป
กสิได้ตัวดีนำพี่น้องติดตามไปครับ อีกบ่กี่มือครับ อีกมือสองมือข้างหน้านี้ครับผมกสิได้ตัวดีจากพ่อปู่กุดแฮเฮา
มันเรียกค่อยๆไปอั้นค่อยว่าค่อยจะซื้อ
ครับ ติดตามทางช่องไว้เด้อพี่น้องเด้อครับ สวัสดีครับ พี่น้องสุภูสุคนครับ เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้บุญผลา พามากราบพ่อปู่กุดแฮพันตรีไกรสอนปุริสุทโธครับพี่น้อง กับพ่อปู่ตาเดียวเนาะ ครับ ไหว้พระสวดมนต์ไปนำกันพี่น้องขอพรพ่อปู่ น้อมจิตน้อมใจพี่น้องเอ้ย ให้ระลึกถึงพ่อปู่ คือพ่อปู่ตอนนี้บ่ทันมีหลังคา แล้วก็อยากได้ รูปเหมือนย่ามาอยู่นำมาสั่นคันถืองวดนี้รางวัลใหญ่ๆก็ จะสิตุ่มโฮมซอยกันสร้างเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เอาบุญนำกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสาธุสาธุสาธุ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินโยหินติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาวริปุริสายุคานิอัตถะปุริสาบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ พหุงสหัสสมภนิมิตสาวุทันตังคลีเมขรังอุทิตโครัสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมาพิโยชิตสัพพรันติง โครัมปนารวกมักขมทันทยักขังขันติสุทันทวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาราคิริงคชวรังอติมันตภูตังทาวาคิจักกมสเนวสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุริมาพระวันตังอิทิปิสังขตมโน ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิอุขิตตะขังขมันติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุริมาพระวันตัง อิทิปิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตทวานกัตทมุทรังอิวคาพินิยา จินจายทุตวจนังชนกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหา ยมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาปิโรปิตมานังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชาริโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชขัง วิปุตังมหินติงปุตเตนะเทวรปุชเกนะตมาปยันโต อิทธุปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิทุกขาหติติพุชเคนะสุทัตทหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมินทิปกาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิเอตาปิพุทธชยมังคารหัตกคาทายโยวาจาโน ทินาทิเนสรเตมทันติหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคเมยะนโรสปัญโย สาธุสาธุ สาธุนะโมพุทธายานามาปาทาจะภะกะทาพุทธปัตตังธัมมพันธังทววาสโน ขอเสียงบุคาดังเหมือนนกกระวีเคยชมดูมวลดูแอนปากของเสียงวันโดยฤทธิ์โอ้ยแก้วตัวดีผู้เสือของอิทธิฤทธิ์ผู้เคยส่องห้องเรารวยเรารวยผู้เสือห้องมาสวยมาดูลำด้วยผู้เสือห้องอยู่คำผู้เสือห้องแลนมาหาโหมปูปายามาติดตังคันท่านังวามะมะ โอมเทติแผ่นดินเจริญศรีนามาปาทาตัวกูงามคือพ่อแม่นามาปาทาแขนกูงามคือแขนพนาไร่นามาปาทาสายตากูงามคือพระฉันนามาปาทาสาวใสในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูก็อยู่บนมีไหนนามาปาทากูระลึกถึงต้นใหม่ก็มาอ่อนเอาตัวงมนามาปาทา กูระลึกถึงราชหงส์ก็มาหลงลืมธรรมนามาปาทา กูระลึกถึงป่าในน้ำก็มาหลงลืมน้ำพระคงคานามาปาทากูระลึกถึงนางพญาก็มาหลงลืมที่นอนนามาปาทา กูระลึกถึงไก่ กูระลึกถึงพญาเต่าไทยก็มาหลงลืมที่นอนนามาปาทากูระลึกถึง ป่าในน้ำก็มาหลงลืมน้ำพระคงคานามาปาทาสัพโพโคทังวินาสันติคิจจังวากตังเอหิคติปาเอหิกจังปิยังนามนังสุปโสสุสุปโสสุนโมพุทธายะนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะอินดูนะโมพุทธายะ สาธุสาธุ สาธุโอกัสสะข้าพเจ้าจะขอปฏิปฏิบูชาตามคำสั่งสอนสัมพโยโคดมเป็นเจ้าข้าพเจ้าจะขออย่างพระจักนะพระพุทธกปิติพระอุปขานกาปิพระพันวรณาปิติแห่งภาษาธรรมชาวอันสุขุมมองละเอียดขอพระพุทธเจ้าจงเสด็จลงมาบังเกิดตั้งอยู่ในจักขุทวารกายทวารชิวหาทวารมโนทวารเมแห่งข้าพเจ้าในข่าวการลำบัดนี้เดี๋ยวนี้ก็ข้าเถิดนิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุสาธุ ชมบารมีของ พ่อปู่ พันตรี ไกรสรปุริสุโธครับแล้วก็พ่อปู่ตาเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมรอบๆครับ เพื่อไม่ให้เสีย โอกาส ที่ได้มาแล้วครับพาพาพี่น้องชมครับ ผมก็มาขอโชคขอลาภขอเพิ่งใบบุญบารมีของปู่ปู่ ขอเป็นลูกเป็นหลานเห็นขอโชคขอลาภ ขอเงินขอทองน้ำพ่อปู่นี่แหละครับ คันอยู่กับพ่อปู่กับพ่อปู่ก็คือสิบ่ให้ขาดสน บ่ให้ขัดสนครับผม ก็สิให้มีเงินมีทองอยู่ที่พ่อปู่เรามีหลายครับนี่อยู่ในนี้ ครับ ยังไงอิ่มตาเลยครับพี่น้อง เมื่อสองท่านมาอยู่เคียงข้างกันครับ หลังคากับท่านนั้นมีงวดสิมานี่แหละพี่น้องเอ้ย จะได้มาสร้างให้พ่อปู่ให้พ่อปู่เหยียบไว้ล็อกไว้เด้อพ่อปู่เด้อ มันออกให้ลูกหลานถึกรางวัลใหญ่ๆลูกหลานก็สิได้มาสร้างนำครับ ครับ ครับ ปู่กุดแห่พันตรีไกรสรปุริสุทโธครับ เจ้าภาพสร้างครับนางสาวจีวรพรดวงชัยนางสาวชาลิสราดวงชัยพร้อมครอบครัวสร้างถวายครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมหกสี่ครับ มูลค่าการสร้างกับ แปดหมื่นห้าพัน ครับ ชมบารมีของพ่อปู่กุดแห่ อันนี้ก็คือพ่อปู่
เจ็ดสี่หก
กุดแห่นี่คือเป็นพ่อของพระนิรนามห้าสามแปดครับ เพิ่นเป็นพ่อเป็นลูกกัน เพิ่นก็เลยนำมาอยากให้มาสร้างให้
ขายลอตเตอรี่เอาจักใบค่ะ
เพิ่นเป็นพ่อเป็นลูกกันก็สิหลายภพหลายชาติมาแล้วล่ะครับ มาภพนี้ชาตินี้ก็เลยอยู่
กระทางจะเด้อ
คนละชั้นภูมิ ก็เพิ่นก็ยังสามารถมาเข้าฝันพาไปซื้อเลขซื้อหวยจนถูกผู้ถือก็จนได้มาสร้างครับผู้เจ้าเป็นเจ้าภาพนี่ล่ะ สังเกตตรงกาเหรียญสิบครับ เหรียญสิบทั้งหมดเชื่อสิบแปดเหรียญ สิบแปด
ว่าจะว่างก็ว่างแล้วเนี่ยคอยใส่โทรศัพท์เนี่ย
ที่เป็นกระดุมเพิ่นนะครับ
จ้ะ
เป็นเหรียญสิบนี่แหละครับ
จะหาผู้ใหญ่ได้เนี่ย
สวยงามตระการตาครับพี่น้อง
โทรมาจากบ้าน
ชมบารมีของเพิ่นอย่างใกล้ชิด พ่อปู่เพิ่นรูปหล่อครับเข้มขลัง พันตรี ไกรสรปุริสุทโธ เพิ่นก็สิเป็นนางนักที่เที่ยงธรรมพอสมควรครับ เป็นคนซื่อตรง
เปิดบ่เป็น
ครับ เป็นคนที่รักษาสัจจะ
แม่น
เพิ่นเป็นชั้นเทพเด้ครับเพิ่นก็ดูแลลูกหลาน
ขนาดเขาเจ้าด่าแขวน
ภพภูมิบอกซ่อนกันอยู่นี่แหละครับภพภูมิมนุษย์เฮากับภพภูมิของเพิ่น
อีสร้างอีกล้วยงัวแหม่เลขข่อยปล่อยไปเมื่อวานนี่อันเฉยแหม่
นี่พ่อปู่ตาเดียวครับ เพิ่นได้มาอยู่เคียงข้างกัน ก็สิเป็นที่เกรงขามของบรรดาภพภูมิของเพิ่นนะครับเพิ่นก็สิเป็น
เจ้ามือ ข่อยถามเนี่ยว่าผู้มักข่อยอันของข่อยเฮ็ดหยัง
เป็นนายใหญ่เป็นผู้บังคับบัญชาชั้นสูงอยู่ครับ
ข่อยปล่อยไปสองตัว
ชั้นเทพนะครับผม
แต่ว่าด่าข่อยว่าบ่ถึงมาด่าข่อยก็บอกว่าเป็นแค่แนวทางสโลแกนนะคะชอบก็
น่าเกรงขามครับ แม้กระทั่งเฮาเป็นมนุษย์เองเฮาก็ยังเกรงขาม
มักกะซื้อ บ่มักกะผ่าน
ในบุญญาบารมีของเพิ่นครับ
อันนี้มันเป็นแค่แนวทาง
เพิ่นเป็นเฮานี่มันแค่
การเสี่ยงโชคมันมีความเสี่ยงสูง
ฝุ่นเพิ่นครับผมถือว่าฝุ่นเพิ่นซะ
คิดก่อนตัดสินใจซื้อข่อยบ่ได้บังคับให้เขาเจ้าซื้อเขาเจ้าด่าข่อยแม่อีสร้างใหญ่มันด่าถือคำคัก
ครับ เบิ่งเอาพี่น้อง
อีควายว่าซั่น
น้อม น้อมจิตน้อมใจเมืองเอาพี่น้องระลึกถึงเอา
ข่อยก็รวยแท้ ฮะ
จุดธูปจุดเทียนหรือว่าท่องตั้งนะโมสามจบ
ข่อยก็ถือเลขผู้เดียว
ระลึกถึงพ่อปู่พ่อปู่ก็สิไปเข้าฝันครับ
งวดนี้ด่าหลายถือทั้งสามตัวสองตัวต่อเขาว่า
ขอโชคขอลาภนำเพิ่น
ข่อยปล่อยไปเจ็ดสี่หกแหม
คันบุญญาบารมีหรือมา
กับเจ็ดหาอั้นเฉยแหมว่า
ได้เคยสร้างเคยแปลงกันมาเคยเป็นบริวารของเพิ่นมา
ว่าสั่งข่อยว่าอั้นของข่อย
หรือว่าเคย เคย สักครั้งใดครั้งหนึ่งเคยทำดีร่วมกันมาก็สิ
หัวข่อยก็บ่รู้เนาะข่อยบอกอยู่อุดรคนหมุนอยู่บัง
พ่อปู่ก็สิไปหาละติผู้เพิ่น เพิ่นสัมผัสได้เข้าถึงครับผม พ่อปู่เฮาก็เดินทางไปฮอดเมืองนอกพุ่นเด้อครับ ไปทุกจังหวัดครับ
เห็นบ่
เมื่อ
เห็นบ่เขาด่าแบบว่าคันฮู้ว่ามันสิออก
มีคนกล่าวถึงกล่าวหาครับเพิ่นไปเข้าฝัน
หยังมานั่งขายลอตเตอรี่โอ้ลอตเตอรี่เงินหลายก็หยังเด้อ
ครับ เพิ่นก็เลยบอกนี่แหละงวดที่สิผ่านมานี่
ในกระเป๋าอั่น
พี่น้อง
มีอยู่สองสามหมื่น
งวดที่ผ่านมาเพิ่นไปบอกนี้
แม่มาผิดแล้วพระเจ้าว่าข่อยมีเงินในกระเป๋าบ่ซั่น
พี่กับน้องครับ ผู้หนึ่งเป็นพี่สาวผู้หนึ่งเป็นน้องสาวครับ
จกมาอะไรสี่หมื่น
ถูกรางวัลใหญ่ครับ ก็เลยได้มาสร้างมาแปลง
เออ
งวดสิมานี่ก็สิได้หลังคาเนาะปู่เนาะเอาให้อยู่เด้อพ่อปู่เด้อครับ
สองล้านเนาะ
ลูกหลานก็มาขออาศัยไผ่เพิง
หน้าดำๆนี่แหละมีเงินหลาย
เดี๋ยว บุญผลาก็สิพา ย่างไปรอบๆชมบารมีของพ่อปู่ครับ ชมบริวาร ช้างทรงม้าทรง บางท่านก็คือสิคิดฮอดคิดถึงคือผมคิดฮอดนี่แหละครับ ผมได้มาอยู่นี่ก็รู้สึกอบอุ่นทั้ง จิตวิญญาณ
ยืนเลือกรอบเป็นชั่วโมง
มีความสุขทั้ง
ยืนจนว่าขาอันเส้นเลือดลงขาเบิดก็บ่เอาจักเที่ย
คือสัมผัสได้ครับ กายว่าจามาอยู่นี่ก็ดีดีครับ
ว่าจะเอาเอาใบเดียว สู่คนนั้น
มีตั้งแต่ระลึกดีครับระลึกชอบ
หน้าดำๆบ่ได้เด้อฟาดเทื่อละสิบ
น้อมเอา
แม่นบ่แม่น
ระลึกเอา ครับ ฝึกฝนไว้แต่งทางไว้เพื่อ
หน้าดำๆก็สร้างคู่น่ะอย่าง
ครั้งใดครั้งหนึ่งครับเพื่อจังใดจังหนึ่งครับขอให้พ่อปู่รับเป็นบริวารของเพิ่น ครับไปอยู่นำเพิ่นก็คือสิอบอุ่นหรือว่า คือสิเป็นการดีครับผม ก็บ่แน่เมื่อ กงจักร เวียนไปหมุนไป ภพใดชาติใดก็ ขอให้ได้พ้อกันให้ได้พบกัน แม้กระทั่งอยู่คนละภพละภูมิจังซี่กันยังได้พ้อได้เห็นกันก็สิ เป็นบุญอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะครับแต่ละคน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม เข้ามาติดตามบุญผลาครับ สุดท้ายนี้ บุญผลาก็สิขอจบคลิปสั้นๆไว้เพียงแต่เท่านี้ครับ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่กดไลค์กด ติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ก็ได้เพื่อบ่พลาดคลิป ต่างๆที่บุญผลานำเสนอครับ ผิดถูกประการใดก็คอมเมนต์บอกกันได้กล่าวกันได้ครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ครับเฮาก็ติดตามติดสอยห้อยตามพ่อปู่ไป อาศัยไพ่เพิงบารมีของพ่อปู่คิดว่าพ่อปู่ บ่ถิ่มลูกถิ่มหลานดอกบ่ บ่ทอดทิ้งแต่เฮาครับก็ยังอยู่กับแต่เฮาอยู่ครับเพราะว่าเฮาก็ ถือว่าชาติหนึ่ง เฮาได้มาสร้างบุญร่วมกันร่วมกันครับพี่น้อง เนาะ ขอให้ทุกผู้ทุกคน ร่ำร่ำรวยๆเฮงๆมีโชคมีลาภเด้อพี่น้องเด้อกล่าวระลึกถึงพ่อปู่เอาครับ ก่อนนอนก็ตั้งนะโมสามจบ สวดมนต์แล้วก็เอ่ยถึงเพิ่นน้อมจิตน้อมใจหาพ่อปู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ก็ขอจบไว้ไปแต่เพียงเท่านี้ซะก่อนเนาะ พี่น้องคลิปหน้าค่อยพ้อกันเนาะค่อยพ้อกันอีกครับขอบคุณครับทุก สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ